ฤทธิ์ของยาเสพติดทำให้คนที่เป็นเครือญาติถึงขั้นฆ่ากันตายนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างน้ากับหลานตอนแรกนั่งทำงานอยู่ด้วยกันเลิกงานเสร็จแล้วก็ตั้งวงกินข้าวแล้วก็สังสรรค์แล้วมันมีสุราเข้ามาด้วยอยู่ๆหลานเนี่ยที่มีอาการหลอนจากฤทธิ์ของยาเสพติดร้องไห้ค่ะบอกว่ามีผู้หญิงเนี่ยเดินตามมาตลอดเลยทีนี้น้าชายก็ไปเตือนนะคะเพราะว่าพอร้องไห้แบบนี้เริ่มเสียงดังเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะนอนไม่ได้ปรากฏว่าหลานชายโมโหที่ถูกน้าเตือนไปเตะเสยปลายคางทำเอาน้าเสียชีวิตเลยหลังจากเกิดเรื่องขึ้นทางตำรวจกับกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปดูนะคะหลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายจนหมดสติอยู่หลังวัดบ้านวัวข้องที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเจอร่างของสุรชัยต่างโอดอายุ
ครับ
62 ปีค่ะหมดสติตามร่างกายเนี่ยมีรอยฟกช้ำที่ใบหน้าเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบไม่มีชีพจรก็เลยต้องรีบปั๊มหัวใจแต่ว่าไม่เป็นผลนะคะเจ้าตัวเสียชีวิตสันนิษฐานเบื้องต้นว่าดูจากแผลการทำร้ายแล้วน่าจะมีเลือดคั่งในสมองส่วนคนทำร้ายชื่อชาคริตผ่านคำอายุ 23 เป็นหลานค่ะได้รับทราบข้อมูลในเวลาต่อมาว่าหลังจากทำร้ายน้าเสร็จแล้วเดินหนีไปทางวัดตำรวจเลยตามไปรวบตัวจับมาได้สอบถามกับนายชาคริตคนก่อเหตุนายชาคริตบอกว่าตนเองเนี่ยมาช่วยงานน้าได้ประมาณ3วันหลังจากเลิกงานก็มีการตั้งวงดื่มเหล้ากันทีนี้เหมือนเห็นผีผู้หญิงชื่อนิ่มมาพูดคุย
อ๋อ ครับ
เขาอ้างแบบนี้นะ
เออ
แล้วผมมากลัวผมก็เลยร้องไห้เพราะว่ากลัวผี
อ้อ
แล้วอยู่ๆน้าเนี่ยก็เข้ามาตบศีรษะอย่างแรงเลย ต่อยพอตบศีรษะอย่างแรงสักพักผมก็ไม่อยากมีเรื่องผมก็เดินหนีทางฝั่งน้าก็ยังเดินตามมาอีกหลังจากนั้นก็เลยทะเลาะวิวาทชกต่อยกันแล้วมีจังหวะหนึ่งที่ผมเตะเสยปลายคางไปจนกระทั่งอีกฝั่งหนึ่งแน่นิ่งไปเลยแล้วผมก็เดินมาเรื่อยๆเพราะว่าหนีผีผู้หญิงที่ชื่อนิ่มไงแล้วอยู่ๆก็โดนตำรวจตามมาจับทีนี้ถามไปถามมาค่ะว่าเอ๊ะผีผู้หญิงที่ว่าเนี่ยมันมีจริงๆหรอหรือว่าเราใช้ยาเสพติดเราหลอนอะไรหรือเปล่าสุดท้ายเจ้าตัวยอมรับนะคะว่าก่อนหน้านี้เสพยาบ้าเข้าไป10
ครับ
เม็ด
แล้วทีนี้ลุงมาห้ามผมดึงแขนผมครับ
ครับแล้วไงต่อ
แล้วก็ ต่อยกันครับ แล้วทีนี้ผมก็วิ่งมาครับ
อืม
วิ่งมาแล้วทีนี้เขาเอาก้อนหินเวี่ยงใส่ผมครับ
แล้วไงต่อ
เวี่ยงแล้วก็เขาก็เดินตามผมครับ
แล้วไง
แล้วทีนี้ก็ต่อยกันครับ
ต่อยกับใคร
ต่อยกับลุงครับ
อืมแล้วมีดใคร
ไม่มีดไม่ใช่มีดผมครับ
อืมต่อยเราต่อยกับลุง
ครับ
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
เรื่อง ลุงมาห้ามผมครับ
ห้ามเรื่องอะไร
เรื่องผมร้องไห้ครับ
เราร้องไห้ทำไม
มีผู้หญิงมาช่วย มีผู้หญิงมาพูดกับผมครับ
ผู้หญิงคนนั้นคือใคร
ไม่รู้ครับมีแต่เสียงครับ
เสียงเข้าหูเรา
อ๋อทราบในเวลาต่อมาว่าจริงๆแล้วคนที่มีปัญหาแล้วไปเตือนเขาไม่ได้เป็นน้าชายนะคะเป็นลุงผู้ชายทางตำรวจเนี่ยคุมตัวไปตรวจประวัติปรากฏว่าชาคริตเคยถูกตำรวจจับมาก่อนนะคะในข้อหาทั้งเสพและมียาบ้าไว้ในครอบครองติดคุกไปปีกว่าๆนี่เพิ่งพ้นโทษมาตอนปี
ครับ
2562 นะคะแล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยพอพ้นโทษออกมาแล้วกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดใหม่จนกระทั่งเกิดอาการหลอนแล้วคิดว่ามีผีผู้หญิงตามมาคุยด้วย
ครับ
พอหลอนปุ๊บเจอผีเกิดความกลัวกลัวก็ร้องไห้ทางฝั่งญาติก็ไปเตือนพอญาติไปเตือนทะเลาะกับญาติ
ครับ
ฆ่าญาติตายนะคะที่เลย
โอ้โฮนี่ไปอยู่ไม่รู้ว่าไปอยู่ในคุกจะเห็นผีหรือเปล่านะหนีไม่ได้ด้วยที
แล้วญาติพอเห็นเขาออกจากคุกมาไม่มีงานทำเอามาทำงานด้วยสุดท้ายมาก่อเหตุแบบนี้
ครับ บุญคุณไม่เคยจำเลย
ค่ะ